สวัสดีครับ นี่คือช่องเล่าหนังสตูดิโอ ช่องสำหรับคนที่รักการดูหนังแต่ไม่ค่อยมีเวลาดู เราจะมาสปอยหนังและเล่าหนังให้คุณฟัง สำหรับคนที่ไม่ต้องการฟังการสปอย ก็สามารถข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้ว let's go! สวัสดีครับ ผมจ๊ะนะครับ จากช่องเล่าหนังสตูดิโอ วันนี้ผมจะมาเล่าหนังของทาง Netflix ให้ฟังเรื่องหนึ่ง หนังมีชื่อเรื่องว่า Under Her Control เป็นเรื่องราวของหญิงสาวรักสนุกคนหนึ่งที่เธอเกิดท้องขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ ตอนแรกเธอไม่คิดจะเก็บเด็กคนนี้เอาไว้ แต่ว่าโชคชะตาของเธอได้พาเธอไปเจอกับหญิงสาวร่ำรวยคนหนึ่งที่ไม่สามารถมีลูกได้ ทั้งคู่ก็เลยตกลงทำสัญญากัน ว่าจะยกเด็กที่เกิดมาให้เป็นลูกของหญิงสาวที่ร่ำรวยคนนั้น และตัวเธอเองก็จะได้รับเงินก้อนโตเป็นค่าตอบแทน แล้วเรื่องราวของพวกเธอจะจบลงยังไง ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ แต่ก่อนจะไปฟัง ผมขอกำลังใจด้วยนะครับ คนละหนึ่งไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่โซเฟียสาวสวยที่รักสนุก เธอกำลังบรรเลงเพลงรักที่สุดแสนจะเร่าร้อนกับนาโช แฟนหนุ่มที่เป็นนายหน้าขายบ้านอย่างเมามัน หลังจากเสร็จภารกิจ โซเฟียก็เดินทางไปสัมภาษณ์งานใหม่ ด้วยความสามารถและการศึกษาที่สูง ทำให้เจ้านายรู้สึกประทับใจเธอมาก จนในที่สุด โซเฟียก็ได้โอกาสฝึกงานในตำแหน่งเลขาของเบียทิส ประธานบริษัท และการทำงานของโซเฟียก็เข้าตาเบียทิสเป็นอย่างมากซะด้วย ต่อมาไม่นาน โซเฟียก็พบว่าตัวเองตั้งท้อง แต่เธอก็ยังไม่ได้บอกให้นาโชรู้ แถมเธอก็ยังออกไปทำงานตามปกติ แล้ววันนี้เธอต้องออกเดินทางไปต่างเมืองพร้อมกับเบียทิส เพื่อไปคุยงานกับหุ้นส่วนด้วยกัน เบียทิสซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้โซเฟียใส่ ดูแลเธอเป็นอย่างดี แถมยังบอกข่าวดีให้โซเฟียรู้ว่าเธอให้โซเฟียผ่านการทดลองงาน และเป็นเลขาของเธอเต็มตัวแล้ว แล้วในคืนนั้นโซเฟียก็ได้มาสารภาพกับบาทหลวงนะครับ เธอบอกว่าเธอตั้งใจจะทำแท้ง แต่ว่าตอนนี้เธอไม่คิดจะทำแล้ว แล้วก็ขอให้พระเจ้าให้อภัยเธอด้วย วันต่อมาโซเฟียก็ไปทำงานแล้วก็ดันแพ้ท้องต่อหน้าเบียทิสนะครับ เธอก็เลยจำใจสารภาพให้เบียทิสรู้ว่าเธอท้อง ในวันนั้นหลังจากที่เบียทิสไปส่งโซเฟียที่บ้าน เบียทิสก็ได้ปรึกษากับเพื่อนๆของเธอ ว่าอยากจะขอลูกในท้องของโซเฟียมาเป็นลูกของเธอเอง แต่เพื่อนๆก็ค้านเบียทิสเพราะอยากให้เธอแค่รับอุปการะมากกว่า แต่เบียทิสนั้นมีลูกไม่ได้ เพื่อนๆของเธอก็เลยตกลงโอเค และพร้อมจะเป็นกำลังใจให้เธอจากนั้นเบียทิสก็ได้พาโซเฟียมาหาเพื่อนๆของเธอ และพวกเธอก็นั่งคุยกันเรื่องเด็กในท้องอย่างจริงจัง ว่าหลังจากที่โซเฟียคลอดลูกแล้วอ่ะแม่ผู้ให้กำเนิดจะต้องเป็นเบียทิสทันที เบียทิสจะให้ค่าตอบแทนเธอในราคาที่สูงลิบ แต่การทำแบบนี้มันผิดกฎหมายในประเทศอย่างมาก และที่สำคัญโซเฟียก็ห้ามบอกกับใครว่าเธอท้อง แล้วนับจากนี้ไปโซเฟียจะต้องอยู่ใกล้ชิดกับเบียทิสตลอดเวลา โซเฟียก็เลยต้องไปหานาโชนะครับ แล้วก็บอกกับเขาว่าเธอกำลังจะได้เลื่อนขั้นและต้องไปทำงานที่เมืองอื่น พอนาโชได้ฟังแบบนั้นก็โมโหที่เธอตัดสินใจก่อนจะมาปรึกษาเขา แต่จริงๆแล้วโซเฟียแค่ต้องการจะห่างเขาในตอนที่เธอตั้งท้องและคลอดลูกเท่านั้น หลังจากนั้นเธอจะกลับมาใช้ชีวิตกับเขาเหมือนเดิมอีกครั้ง จากนั้นโซเฟียกับเบียทริสก็ได้ออกมายังคฤหาสน์ของเบียทริสที่อยู่นอกเมือง ผ่านไปคืนแรก โซเฟียตื่นมาก็มีแม่บ้านทำอาหารเช้าพร้อมเสิร์ฟให้ ส่วนเบียทริสก็ออกไปทำงานตามปกติ พอผ่านไปหลายวัน โซเฟียเริ่มไม่มีอะไรทำก็เลยหยิบหนังสือในชั้นมาเลือกอ่านดู แล้วสายตาของเธอก็เห็นกล้องวงจรปิดตั้งอยู่ที่ชั้นหนังสือ และมันก็ไม่ได้มีแค่กล้องเพียงตัวเดียวเท่านั้น คืนนั้นโซเฟียก็เลยดักรอเบียทริสและถามถึงเรื่องกล้องวงจรปิด เบียทริสก็บอกแค่ว่าที่ติดกล้องไว้อะก็เพื่อระบบนิรภัยภายในบ้าน เธอไม่มีเวลามานั่งสอดส่องดูโซเฟียหรอก โซเฟียก็เลยร้องขอให้เบียทริสถอดกล้องวงจรปิดพวกนี้ออกไป นั่นก็เลยทำให้วันต่อมานะครับ เบียทริสจัดการถอดกล้องวงจรปิดออก แล้วตอนนี้เธอก็กำลังรับสมัครพนักงานใหม่มาทำงานแทนโซเฟียด้วย แล้วที่บ้านนะครับ โซเฟียนั้นได้ทำมือถือหายไป หายังไงก็หาไม่เจอ จนกระทั่งเธอต้องเอ่ยปากขอยืมมือถือจากแม่บ้าน แต่แม่บ้านก็ไม่ได้พกโทรศัพท์เอาไว้ ทำให้เธอรู้สึกหงุดหงิด เธอต้องการจะติดต่อนาโชเพื่อไม่ให้เขาเป็นห่วง แต่ตอนนี้เหมือนเธอตัดขาดการติดต่อเขาไปเลย โซเฟียก็เลยขอให้เบียทริสซื้อโทรศัพท์มือถือให้เธอใหม่ เบียทริสตกลงจะซื้อให้ เธอบอกว่าสั่งซื้อให้เรียบร้อยแล้ว แค่รอของมาส่งเท่านั้น แล้วพอเวลาผ่านไป ท้องของโซเฟียก็เริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เบียทริสก็ได้ซื้อน้องหมามาให้โซเฟียไว้เป็นเพื่อนเล่น แต่ก็ยังไม่ยอมซื้อโทรศัพท์มือถือใหม่ให้เธออยู่ดี และพอถึงวันเกิดของโซเฟีย เธอก็ขอให้เบียทริสโทรหานาโช ตอนนี้นาโชเป็นห่วงเธอมาก เขาคิดว่าเธอไปมีคนอื่นแล้ว เขาอยากให้เธอบอกกับเขามาตรงๆ แต่โซเฟียก็ยังยืนกรานคำเดิม ว่าเธอรักและก็คิดถึงเขามาก อีกไม่นาน เธอจะได้กลับไปหาเขาแล้ว แต่ว่าพูดกันได้เพียงไม่กี่คำนะครับ เบียทริสก็ได้ส่งสัญญาณให้โซเฟียวางสาย โซเฟียก็เลยจำเป็นต้องวางสายใส่นาโช ทั้งๆที่ยังคุยกันไม่ทันหายคิดถึงเลยด้วยซ้ำไป วันต่อมาโซเฟียสังเกตเห็นข้าวของภายในบ้าน ดูสกปรกอย่างบอกไม่ถูก เธอก็เลยเดินไปดูว่าแม่บ้านอยู่ไหน แต่ปรากฏว่าแม่บ้านได้เก็บข้าวของออกไปจากที่นี่แล้ว แล้วเย็นนั้นขณะที่โซเฟียกำลังว่ายน้ำอยู่ เบียทริสต้องการให้เธอว่ายน้ำห้าสิบรอบ เพื่อสุขภาพของเด็กในครรภ์ เธอก็ถามเบียทริสว่าแม่บ้านหายไปไหน แต่เบียทริสก็ไม่บอกอะไร โซเฟียก็เลยจะขึ้นจากสระ วันนี้เธอว่ายน้ำต่อไม่ไหวแล้ว แต่ว่าเบียทริสกลับใช้เท้ายันให้เธอกลับไปว่ายน้ำต่อ นั่นก็เลยทำให้โซเฟียไม่พอใจเป็นอย่างมาก วันรุ่งขึ้น พอเบียทริสไปทำงาน พนักงานคนหนึ่งก็เดินมาบอก เรื่องที่โซเฟียปลอมเอกสารในการสมัครงาน โซเฟียไม่ได้จบปริญญาจริงๆ แถมประสบการณ์ในการทำงานที่ผ่านมา ก็เป็นแค่พนักงานขายของเท่านั้น เบียทริสนั้นโกรธมากนะครับ ระหว่างทางกลับบ้าน เบียทริสก็ได้โทรไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนของเธอฟังแล้วก็บอกว่าแบบนี้เธอจะไว้ใจโซเฟียได้ยังไง แล้วเย็นนั้นระหว่างที่ทานอาหารอยู่ โซเฟียก็ได้ขอยืมแท็บเล็ตของเบียทริสเพื่อจะโทรหานาโช แต่เบียทริสก็ไม่ยอมให้ โซเฟียก็เลยแสดงความไม่พอใจออกมาแล้วก็บอกว่าเธอไม่ได้ทำสัญญาเพื่อที่จะมาเป็นทาสของเบียทริสนะ พอพูดเสร็จเธอก็เดินหนีไป วันต่อมาขณะที่เบียทริซกำลังคุยงานอยู่กับลูกน้อง เธอก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดว่าโซเฟียกำลังเดินลากบันไดออกไปทางหน้าบ้าน โซเฟียได้เอาบันไดไปพาดไว้กับรั้วนะครับ และพยายามจะปีนหนีออกไปด้านนอก แต่เธอก็ดันร่วงตกบันไดลงมากับพื้น และพอเบียทริซกลับมาเห็นก็รีบไปพยุงโซเฟียให้เข้ามาในบ้าน ทางด้านนาโช เขาก็บุกเข้ามาตามหาโซเฟียถึงที่ทำงาน พอพนักงานบอกไปว่าตอนนี้โซเฟียทำงานอยู่ที่สำนักงานใหญ่ในลอนดอน แต่ว่านาโชก็ไม่เชื่อ เขาต้องการจะเจอแค่เบียทริซเท่านั้น พนักงานคนนั้นก็เลยรีบโทรไปบอกเบียทริซทันที นาโชก็เลยไปเค้นถามที่อยู่ของเบียทริซจากพนักงานคนอื่น จนเขาได้รู้ว่าบ้านของเบียทริซอยู่ที่ไหน พอเบียทริซรู้ว่ามีคนบอกที่อยู่ของเธอไปแล้ว เธอก็โมโหมากและทำอะไรไม่ถูก จากนั้นนาโชก็ได้ตรงไปยังที่อยู่ที่ได้มาจนได้มาเจอกับแฟนสาว โซเฟียบอกกับเขาว่าให้เขาโทรแจ้งตำรวจ แต่นาโชบอกว่าที่นี่ไม่มีสัญญาณ เขาบอกให้เธอรออยู่ที่นี่ก่อน เดี๋ยวเขาจะกลับมาพร้อมกับตำรวจแล้วนาโชก็เลยเดินออกมาหาสัญญาณมือถือนะครับ ตอนนั้นเองเบียทริซก็ได้ขับรถกลับมาพอดี เธอไม่รอช้า รีบเหยียบคันเร่งพุ่งเข้าไปชนนาโชอย่างเต็มแรง เบียทริซลงมาจากรถ ลากร่างและวิญญาณของนาโชไปแอบไว้ในป่า พอเธอกลับมาถึงบ้าน ก็แกล้งพูดคุยกับโซเฟีย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยจากนั้นทั้งคู่ก็ได้มาวิดีโอคอลคุยกับคุณหมอนะครับ หมอบอกว่าเดี๋ยวจะทำการอัลตราซาวด์ให้อีกรอบหนึ่ง และจะใช้วิธีผ่าคลอดให้โซเฟียด้วย ซึ่งการผ่าคลอดนี้จะเป็นการผ่าคลอดก่อนกำหนด เบียทริซต้องการให้ทุกอย่างมันจบให้เร็วที่สุด นั่นก็เลยทำให้คืนนั้นนะครับ โซเฟียจะไม่ยอมทนทุกอย่างต่อไปแล้วในระหว่างที่นั่งกินข้าวอยู่ด้วยกัน พอเบียทริซเผลอ เธอก็เอาไม้นวดแป้งฟาดเข้าไปที่หัวของเบียทริซเต็มๆ จากนั้นก็มัดเบียทริซไว้กับเสา โซเฟียเค้นถามว่าเบียทริซเอานาโชไปไว้ที่ไหน โซเฟียทรมานเจ้านายของเธอจนกว่าเบียทริซจะยอมอ้าปากพูด แต่ในเมื่อเบียทริซไม่ยอมหลุดปากออกมาเลย โซเฟียก็เลยปล่อยเบียทริซเอาไว้อย่างนั้น จากนั้นเธอก็ขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็กลับลงมาหาเบียทริซอีกครั้งโซเฟียถามว่าซ่อนเงินไว้ที่ไหน เบียทริซก็เลยถามโซเฟียกลับว่าเธอจะยอมแลกนาโชกับลูกในท้องของเธอกับเงินแค่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหม แต่โซเฟียคิดว่าหลังจากที่เธอคลอดลูกออกมาแล้ว เบียทริซจะต้องจัดการฆ่าเธอแน่ๆ และเธอก็จะไม่ยอมให้มันเป็นแบบนั้น และพอได้เงินมาเรียบร้อยแล้ว โซเฟียกำลังจะออกจากบ้านนี้ไป แต่เธอก็ดันคิดจะกลับมาเอาน้องหมาไปด้วยตอนนั้นเองเบียทริซก็ได้แก้มัดตัวเองจนหลุดออกมาได้แล้ว เธอพยายามจะบีบคอโซเฟีย แต่ด้วยความที่เบียทริซนั้นฆ่าโซเฟียไม่ลงนะครับ เพราะเธอยังอยากจะได้ลูกของโซเฟียอยู่ โซเฟียก็เลยใช้จังหวะนั้นใช้กรรไกรแทงเบียทริซจนตายไป จากนั้นโซเฟียก็เดินออกมาจากบ้านได้ไม่ไกล ถุงน้ำคร่ำของเธอก็แตกกลางทาง แล้วหนังก็ได้จบลง สรุปนะครับเบียทริซนั้นไม่สามารถมีลูกได้ ก็เลยคิดจะรับลูกของโซเฟียมาเป็นลูกของตัวเอง โดยมีเงื่อนไขทำสัญญา ว่าเธอจะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้กับโซเฟีย และหลังจากที่โซเฟียคลอดลูกให้เธอได้แล้ว เธอก็จะให้เงินก้อนโตกับโซเฟียพร้อมทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานที่ดีด้วย แต่ด้วยความเจ้าอารมณ์ของโซเฟีย และคิดว่าเบียทริซต้องการจะกักขังหน่วงเหนี่ยว และอาจจะฆ่าเธอหลังจากเธอคลอดลูกออกมาแล้ว นั่นก็เลยทำให้เธอเลือกที่จะจัดการกับเบียทริซซะก่อนแล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป สี่จุดแปด คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปในลักษณะแบบนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงาน หรืออยากจะให้สปอยหนังเรื่องอะไร ก็เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้ด้านล่างได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ